ไปเอาปุ๋ยกันแบบนี้ อย่าฟาว ไอ้ออก เธอไม่ต้องมาช่วยแม่ดอก เดี๋ยว แม่ทำของแม่เอง มัน มันมีช่วงอันตรงนี้มันน้อยเนี่ยลูกแม่จะใช้เนื้อที่มันให้ มัน นี่แหละบ่ละมันมีพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ ขาหักต้นไม้ตัวเนี่ย อีลงได้บ่ฮะ อีลงได้บ่เนาะ คารากต้นไม้นะคะ เดี๋ยวเด้อค่ะ ขาหักต้นไม้ มันเป็นรากต้นไม้ใหญ่นี่อย่างนี้นะ มันบอก ได้ไหมยายอิง ติดรากต้นไม้นะพี่น้อง แต่ก่อนมันออกมีต้นสนอีก บ่แม่นรากต้นนี้ต้นนี้ลึกอยู่ เอาเท่าที่มันลงได้นะจ๊ะ พอคนลงได้เนาะ ยายอิงก็สิเอาดินมาถมเอาโกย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 แล้วก็เอาดิน พอเอารากมันตั้งลงไปได้ก่อน เพราะว่ามันติดรากต้นไม้ รากต้นไม้ไง รากอหย่างน้องนี่เนาะ เพราะมันเป็นช่องว่างอยู่หม้องนี้ปานใด คิดว่าเจ้าของเป็นหยังบ่ปลูก พี่น้องมันขุดลงต่อบ่ได้เลยนี่ เฮ็ดจั่งใดดี ขุดลงไปต่อก็บ่ได้ เดี๋ยว พี่อิงคิดเบิ่งก่อนว่าพี่อิงสิเฮ็ดจั่งใดดี ลองเอาต้นไม้ลงเบิ่งแล้วพี่น้อง ได้อยู่แต่บ่ดีปานใด พี่อิงต้องเอาดิน มากลบตรงนี้หลายๆ เออต้องดินต้องเอาดินมาใส่ตรงนี้หลายๆ พอได้อยู่ เพราะว่า มันแคบแล้วมันติดอันนั้น โอเค โอ้ย ติด มันติดมอง พอเอาดินลงได้อยู่จ้ะน้อยๆ ให้มัน เดี๋ยวมันก็เกิดดอก มาบัดนี้ มาเฮ็ดตรงนี้ต่อ ปึ๊บ ต้องเอา ต้องเอานี่มานั่น สิได้เฮ็ดบ่ล่ะคะพี่น้อง เบิ่ง คุณลูก คุณลูกอย่ามายุ่งแม่เด้อ โอ้ย อิหยังต่ออิหยัง อย่ามายุ่งแม่เด้อ แม่ ค่ะค่ะค่ะรักรักรัก รักแม่ไหม ฮะ รักแม่ไหม ถอดเกิบกัน อึ๊บ อึ๊บ ถอดเกิบกัน ไหนใครรักแม่ เออ มันมีแต่อัน หญ้านี่เด้พี่น้องหญ้า หญ้าอันที่มันเป็นเครือบ่ตายจักเที่ยนี่หญ้าอันนี้ เอาออกบ่เบิด โอ้คุณยายช้อนถีบ ต้นกุหลาบแม่ตัวน่ะ ถีบหัวกะโหลกกุหลาบแม่ตัวนี้ มันเป็นจั่งใด ฝนหาแต่บ่ตกสองมื้อนี่ละ ได้บ่ อืม อืม ฮากมันน่ะพี่น้องจ๋า มันเป็นฮากที่แบบว่า มันฆ่าบ่ตายแหมฮากอันนี้ต้องเอาฮากออก หญ้านะพี่อิงบ่ว่าดอก แต่หญ้าอันฮากอันเนี้ยมันช้อนเข้าไป หญ้าเรายังพอตัดเอาได้แต่ อืม ช้อนเข้าไปฮอดปูนพู้นเดะ รากเขาน่ะ รากหนาหนา เป็นวัชพืชที่กำจัดออกบ่เบิดแหม เหลืออันฮากน้อยๆติปิน้อยๆก็ มันก็แผ่เด้พี่น้อง ปีหน้ามันก็แผ่ขึ้นอีกอย่างคักเด้ เนี่ย มีแต่ฮากมันเท่านั้นเด้ เหลือน้อยๆแค่เศษคืบๆหน่อยๆนี่มันก็โผล่ออกมาเป็นต้นเลยนะ ฮากมันนี่ พี่น้องจ๋า เอาออกบ่เบิดดอก แต่ว่าก็เอาออก ให้มันนั่น พอได้ว่าต้นกุหลาบเรามี นั่นได้กินปุ๋ยกินหยังแน่นะปีนี้นะ มีช่องได้กินปุ๋ยแน่ เขาบ่ซั้นเจอแต่ฮากอันนี้ล่ะ พี่น้อง มีแต่ฮากแนวเดียวนี่เด้อ เต็ม ค่ะ ปัญญาค้าเอาโลด แค่ปัญญาค้า หญ้าคาว่ามันยังเอาออกง่ายกว่าอันนี้เด้ อันนี้ไป เต็มตาม เนี่ย ดินไปหม้องใดมันแผ่ไปได้หม้องนั้นล่ะ ฮากมันแหม เอายาฉีดหญ้ามาฉีดก็บ่ตายค่ะ ตายใบยุบลงแต่ว่า ฮากมันบ่ บ่ตาย พี่น้องพู้นน่ะ ฮากยาว มันตายเด้ พี่อิงต้องมานั่งเอาออกแบบนี้ล่ะค่ะทุกปีทุกปีเพราะว่า คาบ่นั่นก็ต้นกุหลาบเราก็ถูกแย่งสารอาหาร มันทนทานคือหยัง แซะลงไปลึกหลายก็สิถูก อัน รากกุหลาบ ย้านมันถูกรากกุหลาบกอมันน่ะ เต็ม คือฝนสิตกแท้ล่ะ สิได้เฮ็ดพอน้อยบ่นี่ ต้นไม้ปลูกแล้วแล้วก็ ฝนตกมาใส่ติ เต็มเลยพี่น้องราก เอาเท่าที่เอาออกได้ ปีหน้าก็หลายขึ้นมาอีกคือเก่า อือ พู้นน่ะ รากมันน่ะ อีเตะแปะเป็นคนเหมาะ มันเอาออกบ่เบิดดอก เพราะว่ามันขึ้นเร็วคัก คักกว่าหญ้าคาอีกอันหญ้าอันนี้ล่ะ หญ้าคาหญ้าก็เอาบ่อยู่ นอกจากขุดรากมันมาขึ้นมาตากแดดแต่รากมันก็อยู่ในดินหลายโพด แม่นเบิดนี่ แลมไปในหญ้าหญ้ามีหน่อยเดียว พอเอาออกพอเราเอา ปุ๋ยใส่ให้ ต้นกุหลาบพอมันคืน พอมันงามอือ พี่น้องเอ้ย ฝนคือสิตกเนาะ ตกไหมจ๊ะฝน น้องว่าฝนตกไหม น้องว่าฝนจะตกไหม ตกไหมพี่น็อต
I'm afraid that's your it for the sun.
ฮะ
Very black over Ringwood. It's coming from like northwest.
You think will have rain?
Yeah. I don't know about rain, but it's uh, no more sun.
มีช้อนตัดมาหอดต้นกุหลาบข่อยเพียเจ้ามีช้อนเลย เนี่ย ดึงออกตากไว้ตรงนี้ก่อนพี่น้อง เอาละเนาะจ้ะ พี่อิงก็สิฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวพี่อิงสิเฮ็ดต่อจักหน่อย จักหน่อยหนึ่งเพราะว่าฝนมันเริ่มลงเม็ดโปะเปะโปะเปะแล้ว บ๊ายบายจ้า ฝนเริ่มตก